ถ้ามีคันด้านหลังตามท่านมาถึงให้ท่านรู้เลยว่าท่านกำลังช้ากว่ารถคันข้างหลังครับยกคันเร่งนิดนึงหาจังหวะหลบให้เขาแซงไปนะครับแล้วท่านก็ติดตามเขานะนี่คือมารยาทนะครับ ส่วนคนที่จะแซงเขานะครับ ก็ดูจังหวะที่เขาปลอดภัยนะอย่าไปกดดันมากนะดูจังหวะเขาคืออาจจะให้เสียงสัญญาณเตือนนะด้วยความสุภาพนะมีน้ำใจนักกีฬาว่า ขอทางหน่อยขอทางหน่อยนะเดี๋ยวเขาให้เขามีจังหวะให้เขาหลบนะครับส่วนคนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าท่านมีรถด้านหลังถึงนะครับ ให้ท่าน ขอแซงนะ อย่าไปคิดนะว่ามึงเก่งมึงแซงเขาไปดิมันแซงไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรถแข่งนะครับเขาต้องฝ่าหนามฝ่าอะไรนะครับ แล้วก็เส้นทางต่างปีนี้นะครับหนามค่อนข้างเยอะนะครับใครที่วิ่งออกนอกลู่นอกทางนะครับตัวท่านจะลายเอานะครับ เพราะว่าหนามเยอะจริงครับผมวิ่งออกมาเลยไม่ทำหนามนะครับแล้วก็ผมเคลียร์เส้นทางให้ตลอดนะ
ก็สวัสดีครับ
แต่ถ้าลมพัดแรงร้อยหนามลงมาบ้างอะไรบ้าง
เพื่อนๆสมาชิก ในช่อง YouTube นะครับ
อันนี้ต้องขออภัยน้องๆแข่งด้วยนะครับเพราะว่าเรา
ตอนนี้ผมกำลังทำการ ไลฟ์สดการแข่งขันตากเอนดูโร่นะครับ
ไม่ต้องกันได้นะครับ
ที่จังหวัดตากนะครับ
โอเพ่นปล่อยตัว30วิครับ รุ่นทั่วไปปล่อยทีละ15 วินาที ทีละคำกัน
วันนี้นะครับ
งานนี้ DF 2 ชั่วโมงครึ่งครับผม2 ชั่วโมงครึ่งครับ2 ชั่วโมงครึ่ง ตัดแม็ก2 ชั่วโมงครึ่งครับ
ผมย้ำเรื่องเส้นทางนะครับระยะทางที่ใช้ขี่ประมาณกี่กิโลครับ เส้นทางกี่กิโลพี่โอ๋
เส้นทาง 24 กิโลกว่าๆ
เส้นทางในการขี่ในครั้งนี้ทั้งหมด 24 กิโล VPC ที่นักแข่งจะต้องเก็บทั้งหมด6ตัว แล้วก็ AB ทุกคนจะต้องนำรุ่นว่าคุณอยู่ A หรือ B เพื่อมองป้ายเขาติดว่าอันนี้ A นะอันนี้ B นะครับแล้วก็เส้นทางก็ตามที่พี่โอ๋บอกผมลองดูมาแล้วไม่ยากนะครับง่ายและยิ่งชัดเจนทุกอย่างชัดเจนหมดฝากนักแข่งทุกคนนะครับต่อไปที่ขั้นตอนเลยผมไม่ทำ มาเข้ามาที่เลยเดี๋ยวนะ